โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World กันอีกแล้วนะครับแล้วในวันนี้นะผมก็จะมาตอบคำถามนะครับผมที่มีน้องๆนะคอมเมนต์ถามมานะเกี่ยวกับตัวเกม Jurassic World นะครับผมแล้วก็คลิปนี้บอกเลยว่าเป็นสาระอย่างแน่นอนนะครับผมคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะก็คือในส่วนของสิ่งก่อสร้างพวกนี้นะครับมันทำอะไรได้บ้างนะ อาจจะมีใครหลายคนหรือจะมีมือใหม่หลายๆคนเนี่ยสงสัยนะครับผมว่าไอ้พวกของพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆนะก็คือไอเทมนะครับผมในเรื่องสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบแรกก่อนนะครับผมแบบแรกก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะก็จะเป็นอย่างไอ้ตึกอันนี้นะครับผมนี่นะถ้าเกิดเราสร้างมานะครับผมมันก็จะทำการแบบว่า บางรู้สึกว่ามันจะต้องใช้เวลาในการสร้างนะพอเรากดปุ๊บอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องรอเวลาสร้างสักพักหนึ่งนะเนี่ย6ชั่วโมงใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำได้นะครับผมมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนกับของพวกนี้นะนี่ถ้าเกิดเราจิ้มเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เงินนะครับผมได้เงินจากสิ่งของพวกนี้นะอารมณ์ประมาณเหมือนกับไดโนเสาร์เลยแต่ว่าจะได้น้อยกว่านะ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นพวกแบบนี้นะ ไอ้แบบเนี้ยมันจะเขียนที่ว่าเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะลูกศรเขียวๆแล้วก็จะมีแบบ บวก 1% 5% 10% อะไรพวกนี้เนาะแต่ละอันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปเนาะเดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้แล้วกันได้มายังไม่เคยติดตั้งเลย เดี๋ยวผมจะตั้งไว้แถวๆไหนดีตรงนี้ โอเคไว้ตรงนี้แล้วกันนะใกล้ๆกับ นี่เลย ไอของแบบนี้นะครับผมที่จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ลูกศรเนี่ยคือเรากดปุ๊บอ่ะมันสร้างได้เลยนะนี่ไม่ต้องรอเวลานะครับข้อดีของความสามารถอันนี้ก็คือเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเหมือนเป็นแบบกรอบเขียวๆระยะใช่ไหม แล้วไอ้พวกกรอบๆพวกนี้มันก็จะมาบวกเปอร์เซ็นต์ไดโนเสาร์ตรงนี้ใช่ไหมเห็นมันก็จะขึ้นว่า 10% 22% 29% อะไรก็ว่ากันไปบลาบลาบลานะครับผม ทีเนี้ยนะครับผมข้อดีของชิ้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาย้ายของอย่างหนึ่งนะ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตดูที่เงินตรงนี้นะครับผมนี่ที่ลูกศรผมชี้นะ มันจะบวกเงินนะครับผมอยู่ที่ 3,360 เหรียญใช่ไหมทุกๆ8ชั่วโมง ตอนนี้มันบวกอยู่เท่านี้ใช่ไหมและที่นี้นะครับผมจะทำการย้ายนะผมเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับตรงส่วนนี้ครับผมที่ผมเพิ่งติดตั้งเอาไว้ดูนะ โอเคทีนี้นะผมให้เพื่อนสังเกตดูที่ตัวเงินนะครับ เห็นไหมว่า ตัวเงินเนี่ยมันบวกนะครับผมจากตอนแรกนะมันเป็น300เท่าไหร่นะ360เท่าไหร่นั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันบวกนะครับผมขึ้นมานะกลายเป็น 3,696 นะครับทุกๆ8ชั่วโมงแล้วก็มีลูกศรติ๊กขึ้นมาตรงนี้ว่าอีก 10% นะใช่แล้วครับผมไอเทมสิ่งก่อสร้างอันนี้ครับผมจะทำการบวกเปอร์เซ็นต์นะครับผมเงินให้กับของของเรานะครับผมถ้าเกิดเรามีเปอร์เซ็นต์ที่บวกพวกนี้เยอะนะครับผมเงินต่างๆที่อยู่รอบๆในระยะของการบวกเงินเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างไดโนเสาร์นะครับผม มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับผมอย่างตัวนี้ได้ 38,000 ใช่ไหม 38,650 นะทุกๆ1ชั่วโมงถ้าเกิดเราย้ายออกมาอยู่ในจุดที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์การบวกเลย มันก็จะเหลือเพียงแค่ 31,680 เท่านั้นเห็นไหม ยิ่งถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์การบวกเยอะๆเนี่ยไดโนเสาร์หรือพวกสิ่งก่อสร้างที่ให้เงินกับเราเนี่ยมันก็จะยิ่งบวกเยอะนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะเนี่ยก็จะเป็น สาระนะครับผมที่เกี่ยวกับตัวของการบวกเปอร์เซ็นต์เนาะไอ้ของพวกนี้มันสามารถตกแต่งสวนของเราให้สวยงามได้ด้วยนะก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะจะแต่งตั้งจะจัดวางอะไรยังไงนะซึ่งแต่ก่อนผมเองก็เคยจัดเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้จัดนะเพราะว่าผมไปเน้นในเรื่องของการวางไดโนเสาร์เป็นหลักนะแล้วก็แบ่งประเภทนะกินพืชนะครับผมอยู่ตรงนี้กินเนื้ออยู่ตรงนี้ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ตรงนี้นกอยู่ตรงนี้ก็แบ่งประเภทกันไปนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะโอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วก็จะประมาณนี้เนาะใครที่อยากรู้อะไรเนี่ยก็ถามได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้นะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่น PVP กันสักเกมดีกว่านะครับผมก่อนปิดคลิปนะ มาเดี๋ยวผมเอาแก๊งมาจังก้าผมมาลุย PVP ก่อนปิดคลิปดีกว่านะนี่ผมมีมาจังก้าอยู่3ตัวนะเลเวล40นะครับผมเพราะว่าไอ้การ์ดพวกระดับ common เนี่ยมันเอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะ ก็เอามากด PVP อะไรแบบเนี้ยเล่นๆได้ขำๆนะ มาเดี๋ยวเรา เก็บแต้มก่อนน่าจะไหวอยู่นะ มาจังก้า3ตัวนะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีครึ่งบกครึ่งน้ำนะ เราต้องจัดการเจ้าครึ่งบกครึ่งน้ำให้ได้ก่อนถ้าจัดการครึ่งบกครึ่งน้ำได้เนี่ยก็จะสบายนะครับ รอไป แต่ผมคิดว่าผมน่าจะชนะนะถ้าจัดการครึ่งบกครึ่งน้ำได้นะ โอเค8แต้มฮะ พร้อมลุยพร้อมลุย8แต้มครับเดี๋ยว turn หน้าเราจะเริ่มตอบโต้ครับมาตรการตอบโต้ฮะ ถ้าเขาไม่ตีมานะ อยู่ที่ว่าเขาจะตีหรือไม่นะครับแล้วเขาไม่ตีครับเขาไม่ตีแบบนี้เนี่ยผมจัดไปเลยสัก5แต้มฮะ โอเคแล้วฝั่งตรงข้ามกัน2โบ๊ะเขาให้ครับเรียบร้อยตายไป1ตัว โอ้ damage 100ฝั่งตรงข้ามมี6แต้มเขาน่าจะตีมา5นะ ยังไงยังไง เราตีมา5ครับ โอเคมาจังก้าตัวแรกไปแล้วฮะ ไม่เป็นไรเรายังมีร่างแยกอีก2ตัวนะครับผม ตัดหัวไป1งอกมา2ครับ โอเคต้องประมาณนี้ถึงจะตุย มับมับ แล้วตอนนี้เหมือนเกมบั๊กนะทุกคนเสียงไม่มีนะครับ เกมบั๊กเฉยเลย โอเคเขาตีไหมแล้วเขาไม่ตีเขาไม่ตีแบบนี้เดี๋ยวผมกัน2เก็บ4แบบนี้เดี๋ยวให้มาจังก้าตัวสุดท้ายจัด ultimate นะปิดฉากไป โอเคเราตีมาแล้วเขา3แต้มแต่ว่าไม่ตายครับผมสะกิดเล็กน้อยครับแค่หน้าสั่นนะ มาลุย มาจังก้าตัวสุดท้ายของเรานะจริงๆมันเป็น common ที่สีสวยมากเลยนะผมอยากให้มันมีอัพดาวมากเลยอะมาจังก้าตัวเนี้ย ไม่คำรามแล้วก็มับ เรียบร้อย ตายซะ คำรามอีกหนึ่งทีครับ โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะจะได้ประโยชน์กันนะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม Jurassic เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปมาตอบให้เรื่อยๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะก็จะเป็นลิงก์ donate นะครับผมที่อยู่ใต้ description หรือจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย